อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
อย่างที่เฮาฮู้กันบ่เดียวนะครับว่าประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุไปแล้ว แต่ละตีแต่ละแห่งก็จะมีผู้สูงอายุนักขึ้นครับบัดเดี๋ยวนี้นะครับทางศูนย์เฮียนฮู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ
เจ้า
เจ็ดสิบสอง พรรษาบรมราชินีนาถจังหวัดลำพูนครับเปิ่นก็ได้มีหลักสูตรใหม่แห่งหลักสูตรหนึ่งนะครับหลักสูตรนี้เป็นห้องว่า
เจ้า
Care Giver หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ชั่วโมงด้วยกันครับหลักสูตรนี้ไผ่พองตีสามารถเข้ามาอบรมได้นะครับแล้วก็ในหลักสูตรเนี่ยเปิ่นจะสอนอันอย่างกันพ้องน่าสนใจเหมือนกันเนาะจะได้มาอู้จากันครับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับท่านแรกข้างๆผมเลยนะครับผอ.อริยาพรอรุณเนตรครับผู้อำนวยการศูนย์เฮียนฮู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ
เจ้า
เจ็ดสิบสอง พรรษาบรมราชินีนาถจังหวัดลำพูนและหำทันหนึ่งครับคุณผู้ชมหัวหน้าจันจิราจุลการหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการเฮียนฮู้และพัฒนาอาชีพสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีเจ้า
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้า
ค่ะ
อยากจะถามถึงว่าความเป็นมาของหลักสูตรนี้อะเจ้ามีบทบาทหน้าที่อะอย่างจะได้พ่องอะเจ้า
ค่ะ ในส่วนของหลักสูตร
ค่ะ
Caregiver นะเจ้า
เจ้า
ครับ
อ่าของเฮานี่จะเป็นหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลางนะเจ้า เจ็ดสิบ ชั่วโมงเฮาเริ่มขับเคลื่อนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือปีแล้วเนาะเจ้า
เจ้า
อ่าวัตถุประสงค์ของการที่เราจะเริ่มขับเคลื่อนนี่เนาะเจ้าก็เกิดจากว่าตอนนี้นะเจ้าเนาะสังคมผู้สูงอายุนะเจ้าเนาะก็คือว่าสถานการณ์ผู้สูงอายุค่อนข้างสูงขึ้นนะเจ้าเนาะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะของภาคเหนือนะเจ้าคือสถิติเนี่ยของละปูนคือคือศูนย์เนี่ยจะอยู่ที่ละปูนนะเจ้าสถิตินี่จะขึ้นขึ้นลงลงนะเจ้าแต่ว่าในละปูนนี่จะนักน้อยเพราะว่าเอานอกจากเป็นผู้สูงอายุแบบปอก็จะเป็นผู้พิการตัวนะเจ้า
เจ้า
อ๋อ
ที่ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงแล้วก็มามีคนดูแลเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดหลักสูตรนะเจ้าเนาะในส่วนของการเปิดหลักสูตรนี่วิธีการก็คือเราจะมองว่าศูนย์เฮาน่ะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพนะเจ้าเนาะ
เจ้า
แต่ในส่วนของอาชีพเนี่ยอาชีพใหม่นะเจ้าเนาะใหม่ว่าปอก็ต้องตรงตามความต้องการของตลาดตัวนะเจ้าเนาะตรงตามเทรนด์ตัวนะเจ้าเนาะก็คือ
ครับ
เจ้า
สถานการณ์สังคมนะเจ้าก็เลยเป็นที่มาของการเปิดหลักสูตรนี้
อ๋
อ๋อ
ทำไมถึงต้องเป็น
อ
เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะเจ้า
เจ้า
ครับ
จริงๆหลักสูตรผู้สูงอายุมีทั้ง สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบ ชั่วโมงแล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง
ครับ
อ๋อ
สาเหตุที่ต้องเปิด เจ็ดสิบ ชั่วโมงก่อนเพราะว่าเรามองว่าที่ศูนย์นะเจ้าเราทำงานร่วมกับเครือข่ายนะเจ้าเนาะเครือข่ายที่สำคัญของศูนย์เราก็คือศูนย์เราสังกัดอยู่ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
เจ้า
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็คือกระทรวงพมนะเจ้า
ครับ
เจ้า
ก็คือว่าเราทำงานเครือข่ายก็คือเขาจะมีเครือข่ายอาของสาธารณสุขเปิ้ลจะฮ้องว่าอสมนะเจ้าแต่ของ
เจ้า
ครับ
ศูนย์เราเขาจะฮ้องว่าเป็นอพมนะเจ้าก็คือ
อืม
อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเจ้า
เจ้า
เราก็เลยใช้การฝึกอาชีพนะเจ้าเป็นลักษณะเป็นเครื่องมือนะเจ้าเนาะคือเครือข่ายในการทำงานนะเจ้า
อืม ครับ
กลุ่มเป้าหมายเราที่เลือกมาก็คือจะเปิดให้เป็นอพมก่อนนะเจ้าเนาะที่เข้ามาเรียนนะเจ้าเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นเครือข่ายอสมนะเจ้าแล้วก็เครือข่ายที่
อืม
ภาคของอปทเพิ่นส่งมานะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็น
ครับ
ประชาชนทั่วไปนะเจ้า นอกจากการฝึกอาชีพนี่เราบ่งบอกว่ามีรายได้มีงานทำแต่สิ่งสำคัญคือการเป็นจิตอาสานะเจ้าเนาะก็คือว่ามีอาชีพมีรายได้แบบปอเราต้องมีจิตตัวนะเจ้าเนาะจิตที่จะอาสาปิกไปคืนสู่ชุมชนนะเจ้าเนาะ
อื
เจ้า
ก็หลักสูตร
ม
Care Giver นี่ก็จะเป็นตัวเชื่อมร้อยได้ดีเลยนะเจ้า
ครับครับ
เจ้า
เจ้าในส่วนค่ะ
แล้ว แล้วที่แบ่งเป็นชั่วโมงเนี่ยค่ะ คือแบ่งเป็นจะได้พ้องเจ้ากี่วันกี่เดือนค่ะ
เจ้าอันอันอันนี้จะอู้ถึงในส่วนของเจ็ดสิบชั่วโมงเป็นหลักนะเจ้า
ครับ
เจ้า
เจ็ดสิบชั่วโมงนี่คือวันหนึ่งเราจะเรียนประมาณเจ็ดชั่วโมงก็คือสิบวันนะเจ้าแต่ในส่วนของเจ็ดสิบชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ละที่นะเจ้าว่าเราจะแบ่งวันมากน้อยก็แล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่นะเจ้าแ
อืม
อ๋อ
ต่เราคิดว่าสิบชั่วโมงเนี่ยประสิทธิภาพมาตรฐานเนี่ยก็คือว่าครบครบในสิบวันนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือความต้องการของกลุ่มเป้าหมายจะสำคัญนะเจ้าเพราะว่าบางทีเอาเปิ้นมาเรียนมากกว่าสิบวันนะเจ้าเปิ้นจะต้องมีทำมาหากินนะเจ้าเนาะเราก็เลยเลือกอยู่ที่สิบวันนะเจ้า
ครับ
อืม
สิบวันนี่จะเป็นห้าวันแรกนี่เรียนเป็นภาคทฤษฎีอยู่ที่ศูนย์เลยนะเจ้า
อืม ครับ
เจ้า
แล้วก็ในในห้าวันหลังนี่จะเป็นในส่วนของฝึกปฏิบัติลงในชุมชนนะเจ้าก็คือเป็นรพสตนะเจ้าหรือว่าเป็นโรงพยาบาลนี่นะเจ้า
อ๋อ ครับครับ
ในส่วนของวิทยากรนะเจ้าคืออย่างที่บอกนะเจ้าศูนย์สามารถทำงานได้เพียงลำพังนะเจ้าศูนย์ก็อาศัยเป็นการบูรณาการนะเจ้าในส่วนของการบูรณาการนี่จะบูรณาการร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดนะเจ้าแล้วก็
เจ้า
ครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลในพื้นที่นะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญรพสตก็จะเป็นส่วนสำคัญตัวนะเจ้าเพราะว่าเราจะต้องเหมือนกับเอาคนที่จบไปแล้วไปฝึกงานที่ฮั่นตัวนะเจ้า
อ๋อครับก็จะเฮียนแบ่งเป็นสิบวันวันละ
อืม
เจ้า
วันละกี่ชั่วโมงก็ครับเจ็ด
อ่าเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงเจ้า
ชั่วโมง
นะเจ้า
ห้าวันแรกก็คือเฮียนกับเฮาก่อน
เจ้าภาคทฤษฎีเจ้า
แล้วก็แถมห้าวันที่เหลือก็จะเป็นการฝึกงาน
เจ้าใช่เจ้า
ครับพอตะกี้เห็นภาพนี่ก็คือตึกของเฮาอันศูนย์นี่ตั้งอยู่ที่ไหนก็ครับผอครับ
ที่ตำบลต้นธงค่ะอำเภอเมืองลำพูนค่ะ
อ๋อ ครับตะกี้หันตึกอาคารอันอย่างก็ใหญ่เหมือน
อืม
ใหญ่
กัน
เจ้า
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยครับเฮานอกจากจะเปิดหลักสูตรเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุแล้วก็เปิดหลักสูตรอื่นๆด้วยเหมือนกันเลยครับผอครับ
หลักสูตรอื่นๆเยอะแยะค่ะเราก็มีจัดอบรมทั้งในสถาบันและในชุมชนนะคะ
ครับ ครับ
ในสถาบันนี้ก็คือเราอบรมในศูนย์นะคะ เรามีที่สถานที่ฝึกอบรมมีหลายแผนก
เจ้า
ครับ
นะคะ ในเรื่องหลักสูตรอบรมเราก็อย่างในช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะปรับในเรื่องของหลักสูตรรูปแบบหลักสูตรและระยะเวลาหลักสูตร คือหลักสูตรเราก็จะมีในส่วนของหลักสูตรตามความสนใจและหลักสูตรที่สมัยใหม่ตามเทรนด์พอตอนช่วงโควิดเนี่ยจะมีสถานการณ์โควิดก็มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะแล้วก็จะมีอาชีพอย่างเช่น
ครับ อืม
digital marketing
อ
นะคะ
อ๋อก็ครับ
ืม
เพื่อผู้ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะคะเราก็จะสอนในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์การทำ
ครับครับ
เจ้า
TikTok การถ่ายรูปยังไงให้ดูน่าสนใจนะคะ
โอ
อ๋อกะครับก็จะ
แล้วก็
้
มีหลายหลักสูตรเนี่ยเหรอครับ
ค่ะการแล้วก็ในเรื่องของการทำแพคเกจจิ้งนะคะให้น่าสนใจเพื่อเพิ่มยอดขายและสร้างช่องทางการตลาดนะคะในช่วงโควิด
ครับ อื ม
ในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของคนที่เข้ารับการอบรมเราก็จะมีมาตรการนะคะ
ครับ
ช่วงโควิดระบาดหนักเราก็ดำเนินการตามมาตรการของจังหวัดของสาธารณสุขในจังหวัดนะคะมีการคัดกรองผู้เข้าร่วมอบรมนะคะก่อนเข้าอบรมนะคะแล้วก็มีการรายงานผลไปทางสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะคะ
อื ม
อืม
แล้วก็หลักสูตรนะคะเราเดิมเนี่ย
ครับ
ก่อนโควิดเนี่ยจะมีหลักสูตรระยะยาว ปีหนึ่งหกเดือนสามเดือนเราก็ดูความต้องการเขาสามารถมาอบรมได้ระยะยาวหรือเปล่าถ้าเขาสามารถอบรมระยะยาวได้เราก็จะจัดสามเดือนแต่ส่วนใหญ่เขาจะสมัครใจที่มาอบรมระยะสั้นห้าวันสิบวันแล้วก็ซอยหลักสูตรให้สั้นขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็พบว่าหลักสูตรระยะสั้นเป็นที่น่าสนใจนะคะมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนมากนะคะ
ครับครับ
อืม
นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมในชุมชนนะคะ
ครับ
ซึ่งในชุมชนนี้เราไปจัดเเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าที่เป็นต้นทุนหรือจุดเด่นของชุมชนที่เขามีอยู่แล้วที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชนนะคะ
เจ้า
ครับครับ
ดึงจุดเด่นเข้ามาเสริมกลุ่มเขาที่มีอยู่แล้วในชุมชนให้เข้มแข็งนะคะแล้วก็
อื
เจ้า
ม
ต่อยอดผลิตภัณฑ์เขาให้ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยมีมูลค่าและเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะตรงนี้ในชุมชนนะคะเราก็อนุรักษ์วิถีชุมชนไว้แล้วก็
อ๋อ ครับ
ดึงจุดเด่นเอกลักษณ์ของเขาออกมาค่ะแล้วก็เสริม
ครับ
เจ้า
กลุ่มนะคะให้เข้มแข็งค่ะ
ฟังดูจากตะกี้ก็คือพัฒนาสตรีตอนแรกก็นึกว่าจะเน้นเฉพาะสตรีที่เข้ามาอบรมปอจายก็มาเฮียนได้เหมือนกับผอครับ
อืม
เอ่อทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ครับครับ
ได้หมดทุกเพศนะคะ
มีมีกลุ่มเป้าหมายพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวสตรีและครอบครัวผู้ประสบ
อ๋อครับ
เจ้า
ปัญหาทางสังคมค่ะคนว่างงานก็สามารถมาอบรมได้ค่ะ
อ๋อ
อื
ค่ะผู้ประสบปัญหา
เจ้า
ม
คนว่างงานก็ได้ค่ะแล้วก็เราไม่ใช่จัดอบรมเฉพาะเอ่อในสถาบันหรือในศูนย์ในชุมชนเท่านั้นนะคะเรายังมีหลักสูตรอบรมออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อ
ออนไลน์แล้วก็สอนมีคลิปสอนนะคะ
ครับ
เจ้า
มีคลิปวิดีโอสอนหลายหลักสูตรค่ะ
ครับจากที่หันตะกี้เหมือนกับแบบเฮาไปลงในพื้นที่ไปอบรมเพื่อกับชุมชนนั้นๆจะอี้ก็ได้กะครับผอครับ
ใช่เราไปไปอบรมในชุมชนเนี่ย
ครับ
ในชุมชนนี้ก็มีสองส่วนบางบางคนริเริ่มใหม่ก็คือกลุ่มเอ่อยังไม่มีการรวมกลุ่มทำผลิตภัณฑ์อะไรเลยยังไม่ไม่มีงานเลยแล้วก็ไปสอนให้เขาเริ่มต้นนะคะใช้
อื
เจ้า
ระยะสั้นก่อนส่วนกลุ่มที่เขามีการก่อตั้งอยู่แล้วเอ่อสิบห้าคนยี่สิบคนหรือสามสิบคนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วแต่ในชุมชนนี้บางทีเขาไม่รู้ช่องทางการตลาดหรือเขาไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงให้เป็นที่สนใจ
ม ครับ ครับครับ ครับ
บางทีเขามีจุดเด่นของเขาอยู่แล้วเราก็ไปเพิ่มมูลค่าต่อยอดผลิตภัณฑ์เขาให้โดดเด่นยิ่งขึ้น
อ๋อ ถ้าอย่างอี้แสดงว่ากลุ่มแม่บ้านเนี่ยติสนใจพอผออยู่อย่างเอี้ยครับแล้วก็สามารถรวมตัวกันแล้วก็แจ้งมาตีศูนย์ได้เลย
ได้ค่ะได้
ว่าอยากเรียนหลักสูตรนี่
ได้ค่ะ
เขาก็จัดส่งวิทยากรไปเลยครับผอครับ
ได้ค่ะคือในชุมชนนี้นะคะก็สามารถติดต่อนะคะ
ครับ
ทางอบตก็ได้ค่ะทางอบตอะไรในแจ้งความประสงค์ผ่าน
อืม
อื
ทางอบตทางในชุมชนได้ถ้า
ม
เจ้า
ทาง ในจังหวัดนี้ก็จะมีหน่วยงานของกระทรวงนะคะ
ครับ
หลายๆหน่วยงานที่สามารถแจ้งความประสงค์ได้ ถ้าไม่ได้แจ้งมาที่ศูนย์เรียนรู้ก็แจ้งที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ หรือ
เจ้า
อืม
สำนักงานพมจ.อยู่ที่ศาลากลางนะคะ
ครับ
แล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะ
อืม
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ในจังหวัดลำพูนก็มีนะคะ
เจ้า
หรือว่าโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะ ขอคำแนะนำก็ได้ว่าเอ่อถ้าจะรับบริการนี่สามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
ครับครับ
อ๋อ
ค่ะ
เจ้า
อ๋อ
คนหนึ่งสามารถลงได้กี่หลักสูตรอีกคะหมายถึงว่าอบรมเอเจ้า
ค่ะ โดย โดยปกติเนี่ยเราจะให้อบรมปีหนึ่งต่อคนนะคะ ไม่เกินสามหลักสูตร
ครับ
คืออย่างอย่างหลักสูตรเนี่ยมันมีการต่อยอดไง
อ๋อ
บางหลักสูตรเนี่ยมันมีขั้นต้น
เจ้า
ขั้นกลางขั้นสูงนะคะ
อื
เจ้า
และบางหลักสูตรเนี่ยอย่างเช่นเขามาอบรมอาหารแล้วเนี่ย
ม ครับ
เจ้า
เขาอยากเขาอาจจะไปอบรมในเรื่องของช่องทางการตลาดหรือการทำแพค
อ๋อ
อ๋อ
เกจจิ้งอย่างเงี้ย และการทำ
เจ้า
TikTok
ครับครับ
นะคะ การสร้างคอนเทนต์อย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาไปอบรมอีกหลักสูตรในเรื่องของ digital marketing นะคะและก็
เจ้า
อืม
เพื่อผู้ประกอบการสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยค่ะก็มีหลักสูตร
ครับมันก็จะต่อยอดกันไปเนาะ
ต่อยอดกันไปค่ะ
อ่ะสมมติละปูนเฮาลำไยนักก็มาเฮียนเรื่องของ
ใช่
การทำผลิตภัณฑ์จากลำลำไยก่อนเสร็จแล้วพอจบอันนี้เสร็จแล้วก็มาเฮียนไทยโฮป
ถ่ายค่ะ ถ่ายรูป เรียน packaging อะไรเงี้ยค่ะ
เฮียนลง
อ๋อ
TikTok อีตัวอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะสร้างคอนเท
เจ้า
อ๋อ
นต์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปยังไงให้สวยอะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่มช่องทางการตลาดนะคะ
ครับครับ
และนอกจากนี้เนี่ยเราได้เชิญหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการเงินอย่างเช่นธนาคารอะไรต่างๆพอเราอบรมแล้วเนี่ยเราก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เขาจะต่อยอดกิจการสมมติว่า
ครับ ขอกู้สตังค์อย่างอี้มันก็พอครับ
ถูกต้องค่ะให้มาอธิบายให้มาบอกว่าเขาสามารถที่จะเอ่อเหมือนกับเขาจะมีกิจการเล็กๆนะคะเอ่อออกไปทำหน้าบ้านเล็กๆขายของเล็กๆน้อยๆเขาอยากจะเป็นร้านที่ใหญ่กว่าเดิมน่ะเขา
ครับ อื
อ๋อ
สามารถจะกู้หรือทำยังไงได้แล้วก็จะเออเราก็ให้ธนาคารนะคะมาแนะนำนะคะในช่วงอบรมด้วย
ม โอ้ ครับครับ
อ๋อ
นะคะ
ถ้าคนเหลือปูนฮู้ฮู้จักศูนย์นี่ก็คือเบ็ดเสร็จทุกสิ่งอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
ได้ทุกอย่างทุกหลักสูตร
ใช่
ครับ
นะเจ้า
ใช่ค่ะ
ครับ ครับปิ๊กไปตีหัวหน้าจันจิลาแห่มกำเรื่องของหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุตีว่ากลุ่มเป้าหมายเขาเป็นตางปีน้องอสมก่อนอย่างเอี้ยครับแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปที่บอกว่าบ้านผมพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนักอย่างเอี้ยแล้วอยากจะเฮียนเพื่อเข้าไปดูแลพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่บ้านอย่างอี้สามารถเข้าเข้าหลักสูตรนี้ได้ก่อนครับหัวหน้าครับ
คือคืออย่างเบื้องต้นนะเจ้าเจ็ดสิบชั่วโมงอ่ะมันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าอ่าถ้าเกิดอ่าเขาจะคือโควต้าพื้นที่นะเจ้าพื้นที่ไหนส่งมาสุดท้ายนะเจ้าก็คือว่าพอเรียนเสร็จก็ต้องปิกไปทำงานเหมือนกับคล้ายๆจิตอาสาให้พื้นที่นะเจ้า
ครับ อ๋อ
ในส่วนข้อจำกัดของเจ็ดสิบชั่วโมงจะเป็นลักษณะนี้
ครับครับ
แล้วก็แหมอันหนึ่งพอปิกไปแล้วอ่าเจ็ดสิบชั่วโมงเนี่ยก็คือว่าบ่สามารถทำงานโดยอิสระได้
อื
เจ้า
จะต้องไปอยู่ภายใต้ของ
ม
Care Care Manager นะเจ้าก็คือว่า
ครับ
อ๋อ
ต้องเป็นคล้ายๆพยาบาลวิชาชีพอะเจ้าที่ก็จะต้องแจกเคสให้นะเจ้าในส่วน
เจ้า
อ๋อกา
ตรงเนี้ย
อืม
ครับอืม
เจ้าในส่วนตรงนี้มันก็เลยจะเป็นข้อจำกัดในส่วนของเจ็ดสิบชั่วโมงแต่แผนแต่แผนในอนาคตนะเจ้าเนาะเราวางแผนไว้ว่าเราอาจจะขอเปิดในส่วนของหลักสูตรสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมงนะเจ้า
ครับ ครับ
สี่ร้อยยี่สิบชั่วโมงนี่ก็คือว่าขั้นตอนตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงขอรับเอ่อขอเหมือนกับว่า อ่าเหมือนกับรับรองหลักสูตรนะเจ้าเนาะอ่าที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะเจ้าเพราะเรามองว่าอันนี้จะบ่ค่อยมีข้อจำกัดคือเป็นประชาชนทั่วไปอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นนะเจ้าแล้วก็อ่ามีวุฒิการศึกษาก็คือการศึกษาภาคบังคับก็คือมสามนะเจ้าเนาะก็
ครับ
เจ้า
สามารถมาเรียนได้นะเจ้าแล้วก็อันนี้ถ้าจบไปก็คือว่า
อืม
อ่าถ้าเขาได้รับการรับรองหลักสูตรก็สามารถมีใบใบประกอบได้เลยอะค่ะ
ครับ
ก็คือว่าสถานที่หรือว่าแหล่งทำงานก็คือจะไปทำงานบ่ต้องภายใต้ Care Manager นะเจ้าเนาะก็คือว่าทำงานด้วยอิสระเลยอะเจ้า
อืม
อืม
คล้ายๆกับเราเรียนนวดแล้วเรามีใบเราสามารถไปเป็นฟรีแลนซ์ได้เลยอะค่ะอย่างในส่วนของ Caregiver สี่ร้อยยี่สิบนี่ก็คือว่าพอจบไปแล้วสามารถไปทำสถานดูแลผู้สูงอายุได้เฝ้าไข้ได้นะเจ้าเนาะแต่อันนี้
อ๋อ เจ้า
อ๋อ
เป็นแผนในอนาคตนะเจ้าเนาะ
ครับ
แต่ถ้าอย่างใดจะเปิดอย่างใดก็จะมีการประชาสัมพันธ์แหมกำหนึ่งนะเจ้า
ซึ่งที่ฮู้มาก็คือคนดูแลผู้สูงอายุรายได้ดี
ใช่
แม่น
เพราะว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็คือสะเตือลูกหลานแบบหน้าที่การงานดีแต่ว่าบ่มีเวลาพอป่อพ่อแม่เปิ้น
เจ้า
เจ้า
ก็สามารถทุ่มเต็มที่ที่ให้เราดูแลอย่างเอี้ย
เจ้า
ซึ่งการดูแลก็สามารถแบบดูแลแบบไปกลับแล้วก็กินอยู่ตัวเปิ้นตลอดทั้งวันอย่างอี้ก็ได้เหมือนก็ครับหัวหน้า
ใช่เจ้า ใช่เจ้า ก็อย่างอย่างบางตี้นะเจ้าถ้าสมมุติว่าเราจบสี่ร้อยยี่สิบไปนะเจ้าบางตี้เปิ้นบอกว่าเปิ้นการันตีเลยนะเจ้าว่าเปิ้นรับเข้าทำงานหมดนะเจ้า
ครับ ครับ อื
แต่ด้วยความที่
อืม
ม
ว่าคือเวลาที่จะดูแลผู้สูงอายุนะเจ้ามันไม่ใช่เป็นการฝึกอาชีพที่เป็นแค่ทักษะเก่งอะหยังเก่งแต่สุดท้ายก็คือมันต้องเกิดจากจิตใจด้วยนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ครับแม่น
ใจจิต
ใจ
แม่น
อาสาที่จะต้องดูแลนะเจ้า
ต้องฮักต้องอันนี้นะเจ้า
ครับเพราะอย่างที่เราหันกันว่าพออันคนเฒ่าคนแก่มาก็จะเหมือนละอ่อนน่ะ
ใช่
แม่น
ที่แบบแบบ
เจ้า
เหมือนกับกันอีนะเจ้า <chuckles>
บ่ยอมกินยาบ่ยอมอะหยังจี้เราก็ต้องแบบมีเทคนิคในการ
ใช่เจ้าเจ้า
แม่น
ที่แบบได้ได้ดูแลเปิ้นเป็นพิเศษอย่างเจ็ด
ใช่เจ้า
เจ้า
สิบชั่วโมงเนี่ยเรียนอะหยังพองออครับคร่าวๆครับติ
เอ่อถ้าถ้าเจ็ดสิบชั่วโมงนะเจ้าก็คร่าวๆก็คือเป็นตั้งแต่ผู้สูงอายุคือคือผู้สูงอายุคือคืออะหยังนี่เนาะเจ้าแล้วก็
ครับ ครับ
อ๋อ
ในส่วนสถานการณ์ของผู้สูงอายุเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญจะไปดูแลเปิ้นก็ต้องรู้ในส่วนของสิทธิสวัสดิการของผู้สูงอายุเนาะเจ้า
เจ้า
แล้วลำดับต่อไปเจ็ดสิบชั่วโมงนี่ก็คงดูแลเบื้องต้นพื้นฐานเนาะเจ้าเนาะเกี่ยวกับเรื่องการกินอยู่หลับนอนเนาะเจ้าเนาะการดูแล
อื ม
สุขอนามัยเนาะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือการประเมินทางด้านจิตใจเนาะเจ้า
ครับ
ในส่วนตรงนี้จะมีการประเมินไอ้อย่างก็เจ้าการทำกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุแล้วก็ความเครียดของผู้สูงอายุนะเจ้า
เจ้า
ครับ
ถ้าตราบใดที่เราบ่ฮู้สภาพของคนที่เราจะไปดูแลเนาะเจ้าเราก็บ่สามารถจะไปวางแผนว่าเราจะดูแลเรื่องอะหยังเนาะเจ้าแต่อ่าเบสิกพื้นฐานของการดูแลผู้สูงอายุนี่ก็จะเป็นโดยทั่วๆไปเนาะเจ้าที่ว่าการป้อนข้าวเนาะเจ้าเนาะผู้สูงอายุที่ต้องใส่ออกซิเจนเหมือนที่คล้ายๆโรงพยาบาลเลยนะเจ้าเนาะ
อื มเพราะอย่างบางคนก็จะแบบเบาหวานกาความดันโตยอะ
ใช่
แม่น
อย่างอี้
ใช่
เจ้า
มันก็
เจ้า
มีทุก
เปิ้นก็จะ
แม่นเจ้า
อย่าง
มีหลายๆโรค
ใช่เจ้า
เจ้า
การการพลิกจะได้บ่ให้เป็นแผลกดทับอะอย่างจะเอี้ย
ใช่เจ้า แม่นเจ้าการให้อาหารทางสายยางเนาะเจ้าเนาะ
อืม
การดูแลผู้สูงอายุติดเตียงหรือที่ง่ายๆเวลาเราไปเยี่ยมบ้านเราจะเห็นคืออ่ามีแผลกดทับเนาะเจ้าเนาะก็สอนทำแผลทำหยังโตยเนาะเจ้า
ครับ อืม ครับครับ
เจ้า
แต่ว่าเราบ่ได้เน้นที่ว่าไปดูแลรักษานะเจ้าแต่ความความเป็นจริงคือ ง่ายๆก็คือการป้องกันนะเจ้าเนาะการไปพูดคุยนะเจ้าเนาะเหมือนเรามีแบบประเมินว่าเออผู้สูงอายุคนนี้มีเสี่ยงที่จะซึมเศร้านะวิธีการแรกคือป้องกันนะคะเข้าไปอู้คุยไปพูดจา support พวกนะเจ้าเนาะ
อ๋อ
อื
อันนี้จะเป็นการช่วยที่ดีเลยนะเจ้าเนาะ
ม ครับครับ
เจ้า
เจ้า
แล้วตอนนี้คือรับสมัครจำนวนจะได้บ่ฮู้ครับสำหรับรุ่นนี้ครับ
คือคืออย่างอย่างปีที่ผ่านมานี่ทำไปแล้วรุ่นหนึ่งนะเจ้าแต่ปีนี้ที่เจ็ดสิบชั่วโมงอ่ะก็หาจบไปเนี่ยเจ้า
เจ้า
อ๋อเหรอ
ทำ
อ๋อ
ครับ
ไปซาวกุมภาจนถึงสามมีนานะเจ้า
ครับ
เจ้า
จบไปแล้วหนึ่งรุ่นนะเจ้าแต่ในส่วนของเจ็ดสิบชั่วโมงนี่อ่าด้วยที่ว่าอย่างก็เจ้าปีนี้เราจะขับเคลื่อนสี่ร้อยซาวนะเจ้าเจ็ดสิบชั่วโมงปีนี้เราอาจจะทำแค่รุ่นเดียวอยู่นะเจ้า
อ๋
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดสี่ร้อยซาวอย่างใดก็ถ้าเปิดอย่างใดเดี๋ยวก็จะอย่างที่บอกว่าจะ
อ ถ้าอย่างอี้ก็สามารถจองไว้ก่อนล่วงหน้าได้ก่อครับหัวหน้าครับ
ได้เจ้าถ้าถ้าถ้าเราไปเจอกลุ่มเป้าหมายนะเจ้าเนาะที่เราดูลักษณะแล้วว่าน่าจะส่งต่อมาในลักษณะ
ครับ
Care giver นะเจ้าหรือว่ามีลูกหลานนะเจ้า
เจ้า
ก็สามารถมีการประสานส่งต่อมาที่ศูนย์ได้นะเจ้าเนาะตามช่องทางก็เดี๋ยวจะจะแจ้งกันแหมตาม
เจ้า
ค่าใช้จ่ายเหรอครับหัวหน้าครับมีการใช้จ่ายอะหยังก่อ
นึงนะเจ้า คือที่ศูนย์นี่นะเจ้าเรามีตั้งแต่สนับสนุนเรื่องวิทยากรวัสดุฝึกอาชีพฟรีทุกอย่าง
ครับ
อาหารฟรีสามมื้อนะ
อ๋อ
อื
เจ้า
การครับเลี้ยงข้าวฟรีตัว
ม
เจ้าแล้วก็ที่สำคัญคือที่พักก็คือ
อี้
เจ้า
ฟรีแต่ว่าต้องเป็นสุภาพสตรีนะเจ้า
ครับครับ
เพราะว่าในส่วนของที่ศูนย์เราก็จะมีในส่วนของเคสส่งต่อที่ว่าเป็นเคสที่ต้องคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องทางกฎหมายนะเจ้าเนาะเราก็เลยฮับพักแต่สุภาพสตรีเนาะเจ้าแล้ว
อื
เจ้า
ก็ที่สำคัญก็คือเอาความตั้งใจนะเจ้าเนาะความอยากที่จะไปเรียนนะเจ้าไปที่ศูนย์นะเจ้าเนาะ
ม ครับ ครับครับ
นอกนั้นนี่ฟรีหมดกู้อย่างนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ครับอันสุดท้ายคงจะฮื้อตังผอได้ฝากเนาะบัจจัยการเฉพาะการตีมาอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุหลักสูตรอื่นๆที่เขาเปิดสอนนี่สามารถติดต่อดูข้อมูลจากไหนว่าเปิ่นจะเปิดฮับรุ่นนี้รุ่นนี้หลักสูตรนี้หลักสูตรนี้จะได้เชิญผอได้เลยครับ
ค่ะก็ทางศูนย์นะคะมีการขับเคลื่อนกิจกรรมนะคะ ปีหนึ่งก็เปิดหลักสูตรอบรมหลากหลายหลักสูตรนะคะทั้งหลักสูตร เดิมๆสมัยนิยมนะคะแล้วหลักสูตรใหม่ๆตามเทรนด์ของสังคมตามความต้องการของสังคมและตลาดแรงงานนะคะเราขับเคลื่อนงานนะคะทางศูนย์ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่าสตรีและครอบครัวมั่นคงสังคมเสมอภาคเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ารับการอบรมจากที่ศูนย์นะคะเข้ามาแล้วนอกจากได้รับความรู้ในเรื่องของความรู้ทักษะในวิชาชีพนั้นๆแล้วเนี่ยเรายังเสริมเพิ่มเติมในเนื้อหาสาระของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ
ครับ
เจ้า
เรื่องในเรื่องของสัมพันธภาพครอบครัวการอยู่ร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวแต่ละช่วงวัยนะคะความเสมอภาคระหว่างเพศเพราะขณะนี้นี่มีเพศที่หลากหลายมากมายนะคะการอยู่ร่วมกันการให้เกียรติกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงนะคะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้นะคะในการเพิ่มรายรายรับนะคะและลดรายจ่ายยังไงของครอบครัวนะคะเพื่อให้ครอบครัวนะคะทุกคน
ครับ
ที่เข้ามาเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตส่วนตัวนะคะ ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ สตรีและครอบครัวมั่นคงสังคมเสมอภาคนะคะ
ครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับชมนะคะ เชิญชวนให้มาเข้ามารับการฝึกอบรมกับทางศูนย์เยอะๆนะเจ้า
ครับก็ไผที่ว่างงานอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ไผที่สนใจหลักสูตรต่างๆอยู่นะครับอัน
ค่ะ
เจ้า
นี้ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อนะครับแล้วก็พอก้อยข่าวสารได้ว่าเดือนเนี้ยเปิ้นมีหลักสูตรอะหยังพ้องเปิ้นฮับอะหยังกันพ้องพี่น้องเจ้าหละปูนก็สามารถติดต่อได้หรือว่า
ช่องทางการติดต่อ เจ้า เจ้า
ใช่ค่ะ
จังหวัดใกล้เคียงที่สนใจแกเฮียนได้เนาะผอเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะเอ่อ
ครับ
เราเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ รับผิดชอบไม่ใช่เฉพาะจังหวัดลำพูนนะคะพื้นที่รับผิดชอบกลุ่มเป้าหมายเราก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
ลำพูน แม่ฮ่องสอนและตากค่ะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะ รับผิดชอบ
อครับครับ
ภาคเหนือค่ะ
ก็ต้องเจิญจวนเนอกสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับวันนี้รายการของเราต้องขอบคุณนะครับตั้งผออาริยาพรอรุณเนตรนะครับและก็หัวหน้าจันจิราจุลการนะครับจากทางด้านของศูนย์เฮียนฮู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบสอง พรรษาบรมราชินีนาถจังหวัดลำพูนยินดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนักๆเจ้า
ครับเดี๋ยวมีอย่างมีโครงการใหม่ๆก็คงจะได้เจอตึงผอตึงหัวหน้ามาอู้มาจากในรายการแหมกำหนึ่งเนาะ
ค่ะยินดีค่ะ
เจ้า
ครับคุณผู้ชมย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อครับ
ค่ะ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ